สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ สุขสันต์วันครอบครัวค่ะวันนี้ มีความสุขกายใจแข็งแรงทุกท่านนะคะ รุ่งเรืองก้าวหน้า กายใจแข็งแรงค่ะ เราก็ไปต่อกันยาวๆ วันนี้ก็ ตรงกับ ชาวราศีสิงห์ธาตุไฟค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ อันนี้ก็ล้างสำรับไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ 5 ใบค่ะ กับ ครึ่งเดือนหลังค่ะ เดือนเมษายนปี 2566 ค่ะ 5 ใบค่ะ กับเรื่องราวของ ลองของบ้าน ชาวราศีสิงห์ธาตุไฟบ้านให้คน ให้ขวัญให้กำลังใจ อยู่แล้วรุ่งเรือง ก้าวหน้าการงานการเงินและความรักนะคะ แล้วก็อีก สำรับหนึ่งก็เป็นเรื่องราวของ ลองของบ้านของคนโสดนะคะ ก็ล้างสำรับไพ่แล้วค่ะ โสด ลองของบ้านของคน มีคู่ ลองของบ้านของคนมีประเด็น โสดมีคู่ มีประเด็น โสด มีคู่ มีประเด็น โสด มีคู่ มีประเด็น อีกใบหนึ่งค่ะ โสด มีคู่ มีประเด็นค่ะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงอะไรเราก็ต้องปล่อยวางนะคะ ถ้าจะให้ตรงกับท่านมาขอคำปรึกษาหารือร่วมกันกับอยุ้ยนะคะ โหราศาสตร์ไทยค่ะ แจ้งวันเดือนปีเกิดนะคะ นัดกันมาได้เลยค่ะ สถานการณ์ ลองของบ้าน สิงห์ธาตุไฟ อันนี้ก็ The Strength นะคะ ตัวแทนของดาวอังคารดาวพุธ และปุตตะนะคะ การลงทุนการริเริ่มนะคะ การสร้างสรรค์การผลิดอกออกผล กับเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติการงานการสังคมค่ะ การงานค่ะ ปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงค่ะ ยาวไป7 ปีเต็มนี้ ยินดีนะคะ ดูแลใจใส่การศึกษาดีความรู้ดี เป็นคุณหญิงคุณนายนะคะ อยู่ในแวดวงสังคมการงาน ก็มีเหตุการณ์ได้เปลี่ยนแปลงการงานนะคะ งาน ความสวยความงามงานบุติกงานกสิกรรมนี้ ก็จะมี การเงินลาภผล ความมั่นคงเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะถ้าวางเฉยบ้างอุเบกขาบ้างนะเราก็ สงบมาเยือนนะมี การศึกษาดีมีหน้ามีตารักษาหน้าตาในวงสังคมนะ ได้ เข้าไปเกี่ยวข้องลาภผล การเงินที่มั่นคงเข้มแข็ง กับบุตรหลานบริวารนะคะ ความมั่นคงในระดับต้นนะบางครั้งเราก็ต้อง ใช้ปล่อยวางบ้างนะสี่ดาบนะคะ ตัวแทนของความมั่นคงในระดับหนึ่งแล้ว พักฟื้นให้หายเหนื่อยเมื่อยล้าพักฟื้นคืนชีพให้หายเจ็บป่วยไข้นะพักฟื้นบ้างขยับ เขยื้อนเคลื่อนไหวบ้างนะแต่บางเรื่องบางราวเราก็นิ่งนะคะ ให้ วันเวลานะเยียวยา พอถึงเวลาแล้วเราก็ ฟื้นคืนชีพขยับตัวเพื่อสร้าง ความมั่นคงต่อไปนะอุปสรรค เข้าไปเกี่ยวข้องกับบริวารนะจะพลิกดอกออกผลเราก็ต้องดูสถานการณ์ นะจะขยับเคลื่อนไหวตลอดเวลา นะก็ต้อง ดู สถานการณ์ด้วยนะคะ อันนี้ก็ เก้าดาบนะคะ ความหมายของพลังนะคะ พลังความคิดมากคิดเยอะ คิดอดีตจบไปแล้วคิดอนาคตยังมาไม่ถึงอย่ากระนั้นเลยนะอุปสรรค นะถ้าจะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวบางครั้งเราก็ต้องนิ่งมั่งดูสถานการณ์แล้ว วางแผนค่ะนำพลังไปใช้ ที่ การงานการสังคมการงานอาชีพค่ะ ได้เกี่ยวข้องกับ โครงการร่วมกัน เป็นผู้นำนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้ตนเองจะเป็น ผู้ดำเนินการ ร่วมกันกับบุตรหลานบริวาร พลังความคิดนะอันนี้ ถ้า ผ่านการ แต่งงานมีบุตรมาแล้วอันนี้ก็เป็นดวงของคนขึ้นคานหรือคนโสดหรือถ้าเป็น คนที่ พักฟื้นคืนชีพนะก็ยัง ใช้พลังต่อไปนะคะ ไปที่การงานก่อนนะคะอย่าไปรีบเร่งกับเรื่องราวของคู่ค่ะคนที่ผ่านความผิดหวังมานะแต่ถ้าคนโสดนี่ก็ พลังงานนี้นะ ก็ได้ มีการงานการสังคมมีสตรีแม่ๆสนับสนุนการงานค่ะ อยู่กับปัจจุบันทำให้ดีที่สุด ราชินี ถือ เหรียญนะคะ Queen of Pentacles นะ ความมั่นคงนะคะ การเงิน สตรีแม่แม่นารีอุปถัมภ์นะเกี่ยวข้องกับงานกสิกรรมความสวยความงาม มีเหตุการณ์ให้เปลี่ยนแปลง เมื่อลาภผล เกิดการเปลี่ยนแปลงลงทุนชีวิตเปลี่ยนไปสู่ความมั่นคงเป้าหมายนี่ก็คือจะมีการเงิน กับการงานการสังคมกับเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติสตรีแม่แม่ การเงินเศรษฐกิจดีแต่ถ้าไปเกี่ยวข้องกันนี้ พลังของเราถ้ามีอุปสรรคปัญหาก็ยังคงมี คนที่มีการเงินมั่นคงดีให้ สนับสนุนให้เรา มีพลังที่จะ ลงทุนทำการค้ามั่นคงต่อไปค่ะเป็นแรงกระตุ้นค่ะมีการเงินจากอีกฝ่ายสนับสนุนค่ะ อันนี้9เหรียญนะคะ นะ พลังนะคะอุปสรรคปัญหา เราก็วางแผนได้มีความรู้ความสามารถ ภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตค่ะมีหน้ามีตาในวงสังคม พลังการเงินนะ ก็จะมีเข้ามานะคะด้วยการได้ เข้าไปเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วน ฝ่ายตรงข้ามที่มา สนับสนุน ผลประโยชน์รายได้ไปสู่ความรุ่งเรืองก้าวหน้าการเงินค่ะ กับเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติ พลังของการเงินจะมีจับจ่ายใช้สอยสบายมือค่ะอันนี้นะ ถ้าเป็นคนโสดหรือคนยังมีอุปสรรคเรื่องราวของความรัก ก็ยังมีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินความรู้อยู่ลำพังมุ่งไปที่ การหาการเงินรายได้ก็สุขใจค่ะ ไปดู อันนี้ก็สถานการณ์ลองของบ้านของชาวราศีสิงห์ บริหาร ด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถมีคนยกย่องสนับสนุนนะคะ ความรู้ดีการศึกษาดี บ้านนี้ก็เกี่ยวข้องกับ แม่แม่ ญาติมิตรพี่น้องร่วม กัน ในการ ใช้พลังความคิดไปสู่พลังของการเงิน ให้ เกือบเต็มที่เลยนะคะ อันนี้ มันเพียรภาวนาถือศีลนะคะพรหมวิหารธรรมบางครั้งเรื่องบางเรื่องเราก็ต้องวางเฉยอุเบกขานะคะจะได้ ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรมากดูแล บุตรหลานบริวารได้และการงานได้ และมุ่งไปที่หาการเงินลาภผลค่ะ ใช้พรหมวิหารธรรมค่ะได้เติมเต็มจิตวิญญาณของการเป็นผู้ให้ดูแลเอาใจใส่ บุตรหลานบริวารและญาติมิตรค่ะ อันนี้ก็คนโสด ลองของบ้านของคนโสดมีโอกาสได้สร้างธุรกิจเล็กๆของตนเองนะการเริ่มต้นนี้ก็ มีการแข่งขัน นะ ถ้าจะร่วมทีมงานก็ขัดแย้งกันนะ อย่ากระนั้นเลยนะความแน่นอนนั้นไม่แน่นอนเราก็ต้อง มุ่งมั่น ดูแลรับผิดชอบ แสดงผลงานของเราค่ะ มีการ เข้าไปร่วมทีมร่วมกลุ่มกันก็ขัดแย้ง ชำนาญงานนี้ก็ขยายผลออกไป ไม่จนนะคะมีแต่มั่งมีรวยมีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินด้วยความชำนาญงานนี้ ขยายผลออกไปช่วยจะทีดีเจ็ดหนเนี่ย ความขยันหมั่นเพียรจาก การชำนาญหา การเงินรายได้จากงานที่ต้องขยันนะคะถ้าเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารก็ไปเจอคนดื้อๆหน่อยแต่เราก็กระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋าได้เรียนรู้ ร่วมทีมงานเดียวกันในการหาการเงินรายได้นะคะช่วยจะทีดีเจ็ดหนงานนี้เป็นการเริ่มต้นที่ ว่ามั่นคงแน่นอนไม่มีอะไรที่มั่นคงแน่นอนนะทั้งงานและก็การเงินเราขยันต่อไปก็โอกาสความประมาทเราก็จะ ไม่เจอนะคะ อันนี้ลองของบ้านของคนโสดก็ ขยันกับการงานนะคะ บ้านนี้เกี่ยวข้องกับ บริวารนะคะ คนอ่อนวัยกว่าหรือคนที่เข้ามาร่วมทีมงาน ก็ขัดแย้งกัน เราก็ต้องเอาใจใส่ไปที่งานค่ะ ขยัน ในการ เก็บออมด้วยนะคะที่ได้มาจากความเหน็ดเหนื่อยยากเพราะว่ายังคง เป็นการเริ่มต้น ที่ต้อง กระฉับกระเฉงอยู่ไม่นิ่งนะคะ กัมมะนะคะ ไปยาวๆเลยค่ะหาลาภผลการเงินรายได้7 ปีเต็ม ร่วมกันกับเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติบริวารนะ แข่งขันกัน กับทีมอื่นยังไม่พอต้องมาเจอ กับเพื่อนนะคะครอบครัวเพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาตินะญาตินะบุตรหลานบริวาร พยายามต่อไปค่ะขยันค่ะ ความเพียรพยายามจะทำให้เรา รวยแน่นอนค่ะ อันนี้ก็คน มีคู่นะคะ ลองของบ้านของคนมีคู่เกี่ยวข้องกับท่านพี่ค่ะ การเริ่มต้นนี้อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะจึงจะเป็นที่พึ่งของคนอื่น ครอบครัวค่ะเนี่ย เกี่ยวข้องกับท่านพี่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายมากันเพียบเลย อันนี้แหละ การหมั่นเพียรถือศีลภาวนาจะทำให้รอดนะ ทดแทนบุญคุณของพ่อแม่นะเราทำการค้าการเริ่มต้นปาฏิหาริย์จะปรากฏเนี่ยเชื่อได้ว่าเราจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เป็นผู้นำคนนะคะเป็นที่พึ่งตนเองตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ฝ่าฟันไปชัยชนะที่มาจะได้ด้วยความเข้มแข็ง เมื่อจอมราชันปรากฏเนี่ยดาวอังคารพันธุค่ะ บ้านครอบครัว เราก็มุ่งไปที่เป้าหมายนะคะเป็นบริวารกันค่ะ มาร่วม ด้วยช่วยกันพระพฤหัสราชาโชคมีโชคดังราชาไม่ต้องซื้อไม่หาก็มาเองพระให้คนเทวดานางฟ้าให้ลาภอันนี้เป็นคนที่รอดแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไกลๆโฆษณาประชาสัมพันธ์มีไอเดียสร้างสรรค์คิดฝันลงมือทำ ด้วยประสบการณ์นี้ต้องอดทนให้มากนะคะเพิ่งเป็นการเริ่มต้นค่ะปาฏิหาริย์จะไม่ปรากฏถ้าเราคิดแล้ว เราลงทำแล้วต้องทำให้ตลอดต้องเข้มแข็งค่ะจึงจะได้พบกับ การเปลี่ยนแปลงไปสู่ผลิดอกออกผล นะพระคุ้มครองเทวดานางฟ้าให้ลาภอันนี้ มีพระที่บ้านนะคะเดินทางไปได้ไกลๆพระติดตัวนะคะ พ่อแม่พี่น้อง ก็ให้ลาภนะเราเป็นผู้ ดูแล อายุมั่นขวัญยืนไปจนแก่จนเฒ่า เราได้ดูแลทุกคนเลยค่ะ หนักเหนื่อยยากบ้างแต่ตารางรูทีนทำประจำนี่แหละค่ะอยู่ในบนทางสายกลางค่ะทำดีแล้วย่อมได้ดีแน่นอน คนเก่งค่ะสามารถเจรจาค้าขายคล่องค่ะ ทำการค้า ยั่งยืนเลยนะคะทำไปอีกยาวนาน นะ อันนี้การเริ่มต้นนี้ต้องขยัน หาลาภผลการเงินการงานไป7 ปีเต็ม กับเพื่อนร่วมการงานการสังคมอาทิตย์เป็นมิตรกับครูพระรหัสราชาโชค มีโชคดังราชานะไม่ต้องซื้อไม่หาก็มาเองนะบุญเก่าจะให้ผลกับการเปลี่ยนแปลง การริเริ่มสร้างสรรค์ลงทุนการค้าสิ่งใหม่ๆนะติดต่อขายกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศท่านพี่ พี่ชายนะและผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะตัวท้วมๆใหญ่ๆที่เราติดต่อร่วมเจรจานั้นจะมาช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ คนมีคู่ อันนี้ก็ไม่ใช่สามีภรรยาหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมการงานนะทางไกลติดต่อขายกับการเดินทางต่างแดนต่างถิ่นสำเร็จค่ะ บ้านของคนมีคู่ก็ พระให้คนเทวดานางฟ้าให้ลาภโดยผลบุญภาวนาถือศีลปฏิบัติธรรมทำดีแล้ว พระคุ้มครองค่ะผู้ใหญ่ ให้คนมีเทวดานางฟ้าประจำกายติดตัวนะคะ กับการเดินทางติดต่อ เจรจาแล้ว ได้ลาภผลพูดเป็นเงินเป็นทองค่ะสำเร็จกับเป้าหมายอันนี้ก็คือคน มีประเด็นนะคะหรือคนมีสถานะไม่ชัดเจนบ้านของ คนสถานะไม่ชัดเจนเป็นไงบ้าง สุขที่ยั่งยืนนี้โชคดีนี้สุขนี้ เราต้องสร้างเองค่ะเพราะว่ามีคนไม่ดีประสงค์ร้ายเข้ามาปะปนด้วยเป็นชาวราหูค่ะ เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามการเข้ามามีหุ้นส่วนร่วมนะ เรา ถ้าไม่ชนะใจตน ชนะคนอื่นหมื่นแสนชนะใจตนจริงแท้แน่นอนหนอ ถ้าในเรื่อง ลาภผลการเงินการลงทุนเราเสี่ยงนะชอบในเรื่องราวของ ใต้โต๊ะนะ ได้ลุ้นชอบเสี่ยงได้ลุ้นตื่นเต้นนะ ก็ พอประมาณนะอย่าไปขยายเยอะนะมุ่งไปที่ราหูเนี่ย ความมั่นคงรุ่งเรืองราหูไปอยู่ในเรือนของ ความมั่นคงผูกพันอันนี้ คนมีประเด็นนี้มีปัญหากับ เจ้ากรรมนายเวรที่บ้านนะคะมาเกี่ยวข้องกับการเงินผลประโยชน์วุ่นวายว้าวุ่นนะคะ ก็มีการ แบ่งปันกันค่ะเป็นเรื่องราวของครอบครัว โชคดีนี้ สร้างได้ สุขยั่งยืนแต่ก็ มีเจ้าหนี้ตามทวงติดตามหนี้สินด้วยนะคะลาภผลการเงินค่ะ ก็ต้องบริหารด้วยความรู้ความสามารถประสบการณ์นี้ไปเกี่ยวข้องสตรีแม่ๆนะคะเราก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะเป็นคนเก่งนะคะ ชอบเสี่ยงค่ะ ราหู ในช่วง ครึ่งเดือนหลังนี้ราหูไปอยู่ในเรือนดาวอังคารนะ เนี่ย อังคารราหูครูท่านทักนะคะ ได้ลุ้นค่ะลาภผลการเงินการเสี่ยงค่ะ แต่ก็ ไม่มากไม่น้อยนะคะ อย่า ทุ่มเทตักรักหมดใจนะคะการงาน จะรุ่งเรืองก้าวหน้ามากกว่าจะเรื่อง อันนี้ชอบ เสี่ยงพนันขันต่อนะคะ เกี่ยวข้องกับ การลงทุนนะก็ อย่าทำตาม ความอยากนะคะ นะ อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรเรามุ่งไปที่การงานสำเร็จนะแต่ถ้าในเรื่องของ ลาภผลฟลุกๆนะคะมันมีเหตุให้เปลี่ยนแปลงไปได้พอได้เสี่ยงให้ตื่นเต้นค่ะ บ้านของคน มีประเด็น ก็ ใครเจ้าที่เจ้าทางแรงที่เราไปเกี่ยวข้องนี่แหละก็คือตัวเราด้วยนะ ต้องมีสตินะคะ จะลงมือทำ เพื่อ ภายใต้ ความ ฟลุกๆนะคะลาภลอยฟลุกๆนะการเงิน พยายาม7 ปีเต็ม มีโอกาสสำเร็จกับการงานการสังคมมากกว่าค่ะโชคดีนะคะ